Roborock เปิดตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดมีแขนกลจับสิ่งที่อยู่บนพื้นเอาไปเก็บไว้ให้เราได้ ในงาน CES ปี 2025 นี้มีอะไรน่าสนใจมากมายเลย อย่างแรกที่เราจะพามาดูก็คือ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดชื่อว่า Saros Z70 นะคะ เป็นของแบรนด์ Roborock ซึ่งฟีเจอร์ไฮไลท์ก็คือเขามีสิ่งที่เรียกว่า Robotic Arm หรือว่าแขนกลที่สามารถยกวัตถุที่อยู่บนพื้นเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในที่ที่ของมันได้นะ แต่ว่าไอ้เจ้าแขนกลตัวนี้นะคะ สามารถยกน้ำหนักได้ไม่เกิน 300 กรัมเท่านั้น แขนกลนะคะก็จะถูกเก็บไว้บนตัวเครื่องเลย ก็จะมีการเปิดออกมา แล้วก็ยื่นแขนกลออกมา จับวัตถุที่เป็นสิ่งกีดขวาง แล้วก็เอาไปเก็บเข้าที่ตามที่ได้เห็นในคลิป นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือความสูงของเขาค่ะ เพราะว่าความสูงของเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 8 เซนติเมตรเท่านั้น ก็แปลว่าน้องสามารถลอดเข้าไปใต้โซฟาต่ำๆหรือว่าใต้ตู้ที่มันต่ำๆได้ อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน นอกจากนี้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจตามสไตล์ของแบรนด์ Roborock เลย ไม่ว่าจะเป็นพลังดูดที่น่าประทับใจ มีม็อบในตัวพร้อมยกขึ้นได้ด้วยนะ แล้วก็มีโครงสร้าง Adapt Lift ในตัว สามารถยกผ่านขอบประตูหรือว่าทางลาดสูงได้ คาดว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้จะวางจำหน่ายในช่วงครึ่งแรกของปี 2025 นี้ค่ะ